สวัสดีครับวันนี้จากทางร้าน Top Sky Shop นะครับ วันนี้ทางร้านครับจะมารีวิวนะครับ Power Amp PD 2,000 วัตต์นะครับ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นใหม่ที่ทำออกมา มีการเปลี่ยนแปลงคือโฉมหน้านะไฟแล้วก็ตัวหม้อแปลงนะครับ วันนี้ที่ทางร้านขับเนี่ยจะขับดอก 18 นิ้วของ Gift GTA 18125 1,500 วัตต์ ก็ขับคู่หนึ่งครับข้างละ1ดอกนะฮะเดี๋ยวทางร้านเนี่ยก็จะเปิดเพลงให้ทางลูกค้าได้รับฟังน้ำเสียงของ Power ที่ทางร้านเนี่ยอัปเกรดมาใหม่นะครับ
ตั้งวงเอาเชอรี่ตั้งวง
ต้องรีบหน่อยนะเจ้ามาแล้ว อกสตรีนี่แสนอุ่นแม่คุณจะไหนจึงอุ่นอย่างนี้ อกตึงๆเนื้อตะตันพันอย่างนี้หน้าหยดยาวยั่วยวนยีมาอยู่กับพี่และจะหน้าแม่ มา แม่เอ๋ยยังแสนอ่อน อ่อนนอนขอหนุนเนื้ออ่อนหน่อยนะ นึกว่าทำบุญนะมันอ่อนหล่อนตาอย่าคนเงาเจ้าบางยาอกกันดาชักละไม หนาวลมหรือจะต้องห่มผ้า หนาวฟ้าหรือจะต้องพิงไฟ หนาวผู้หญิงหรือจะอิงผู้ใหญ่ หากพี่หนาวใจแล้วใครจะให้กอดนอน หากแม่คุณให้นุ่นอก น้องเอ๋ยจะขอนอนอกตางอน ถึงก็ตายไม่ยอมตายถ่ายทอนอกสาวๆชักหน้าโดนอกบางอ่อนละช้า อกอุ่นใจ อะขอเสียงคนด่าผัวดีหน่อยนะ
เอากลับบ้านด้วยนะ
หนาวลมหรือจะต้องห่มผ้า
เชิญเชิญ
หนาวฟ้าหรือจะต้องพิงไฟ หนาวผู้หญิงหรือจะอีกผู้ใหญ่ หากพี่หนาวใจแล้วใครจะให้กอดนอน หากแม่คุณให้ดุนอก น้องเอ๋ยจะขอนอนอกตากหมอน ถึงก็ตายไม่ยอมพายถ่ายทอนอกสาวๆชักหน้านอน อกบางอ่อนละชา อกอุ่นใจนี่เกี่ยวไม่เป็นแล้ว พี่เกี่ยวไม่เป็นแล้วโอแม่ได้เย็นแล้วก็ไม่บอก พี่ได้แต่จ้องแล้วเฝ้ากองรักเธอนะเอาไว้ในใจ จะเอ่ยว่าจาก็กลัวควันตาจะมีอะไร ตุ้มกับสองในก็เกรงว่าใครเอาเธอไปครอง โอ้แม่จำจันและพี่ฝันถึงเธอแล้วอยู่ทุกนาที เจอเกี่ยวนารีและผู้ชายอย่างพี่และเชิญฉันไปครอง จะพูดยังไงเธอเผลอใจดอกนักเลยมอง ว่าชนะมีดอก พูดไป สองไม่มี นิ่งเสียเธอก็จะเป็นของข้าว อยากบอกว่ารักก็แสนจะหนักใจเรา เข็นโครกขึ้นภูเขา ยังเบากว่าร้อนรักจะเอ่ยร้อนใจ ร้อนเหมือนไฟที่ไม่ลามป่า รู้จักรักไม่รู้จักพูดแล้วก็สุดปัญญาโอ้เธอจ้าพี่เกี่ยวไม่เป็น ทีมงานเต็มเหนียงนะคะทีมงานเต็มเหนียงแล้วรอสักครู่ ขอเสียงทีมงานเต็มเหนียงหน่อย